อ้าวพี่ครับพี่ครับจัดชุด jig งบประหยัดให้ผมหน่อยได้ไหมครับพี่อ้าวมามาวันนี้จัดให้อีกแล้วครับกับสุดยอดตำนานคัน jig โคตรเหนียวขั้นเทพนะครับกับเจ้า Gmax Torzite นะครับตัวนี้เป็นตำนานคัน jig จากค่าย Gmax นะครับสีดำและสีแดงครับบอกเลยว่าเหนียวขั้นเทพโคตรเหนียวและตัวปี สองพันยี่สิบสี่ ครับการเก็บงานมาถือว่าดีมากนะครับน้ำหนักเบาครับเหนียวไกด์ทรง K ให้เหมือนเดิมครับเรียกว่าการเก็บงานเก็บได้นี่ถือว่าดีกว่าเดิมเยอะนะครับก็เรียกได้ว่า full option พร้อมใช้งานนะครับคันมีเข้ามาสอง weight นะครับ พี อี หนึ่งสาม และ พี อี สองสี่ นะครับ ความยาวหกฟุตสามท่อนเดียวนะครับนะ พี อี หนึ่งสาม เนี่ยใช้เหยื่อเริ่มต้น สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับมีสองสีเหมือนกันสีดำและสีแดงนะครับส่วน พี อี สองสี่ นะครับใช้เหยื่อ แปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับนะวันนี้นะครับชุด พี อี หนึ่งสาม นะครับผมจับคู่ให้กับรอกเบอร์ สามพัน นะครับเน้นงาน light jig นะครับใช้เหยื่อสัก สี่สิบ กรัมขึ้นไป สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ควรเกินนี้นะครับไม่ควรเกินนี้นะครับ match กันมาก match กันมากและโคตรเด้งโคตรเด้งนะครับใครที่มองหาชุด jig งบประหยัดก็แนะนำชุดนี้ได้เลยครับส่วนคันมันมีสองสีดำกับแดงแล้วแต่ชอบเลือกมาได้เลยนะครับว่าอยากจะได้คันสีอะไรทางร้านจัดให้นะครับนะส่วนคันสองสี่ครับนี่จับคู่กับรอกเบอร์ สี่พัน ครับจับคู่กับรอกเบอร์ สี่พัน ครับก็สำหรับคนที่เป็นสายอัดสายงัดนะครับคนที่เน้นงานลุยๆนะครับเผื่อเผื่อไปลอยอินทรีนะครับเผื่อลอยอินทรีนะครับเผื่อลงหน้าดินเผื่อเอามาตกปลาสวายตกปลาบึกนะครับก็แนะนำจัดชุด พี อี สองสี่ ได้เลยนะครับคู่กับรอกเบอร์ สี่พัน เรียกได้ว่าจบจบครบในชุดเดียวใครจะเอาไปตีเหยื่อสดปลาชะโดก็ได้นะครับลูกค้าไปตีเหยื่อสดปลาชะโดเยอะมากชุดนี้นะครับอ่าจัดให้นะครับราคาโปรเดิมมา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ครับสมมุติว่าถ้าเป็นชุด พี อี หนึ่งสาม ก่อนนะครับคู่กับรอกเบอร์ สามพัน เอางี้ลูกค้าจะเอารอกเบอร์อะไรก็ได้แจ้งแอดมินแล้วกันนะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับบวกค่าส่งสองร้อยห้าสิบชุดนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ บาทครับสำหรับชุดเบอร์ สามพัน นะครับเอางี้ผมขอ สองห้าเก้าศูนย์ ละกันผมแถมสาย พี อี ให้หนึ่งม้วนนะครับผมแถมสาย พี อี ให้หนึ่งม้วนนะครับสองห้าเก้าศูนย์นะครับสำหรับคนที่เอารอกชุดรอกเบอร์ สามพัน นะครับส่วนคนที่เอาชุดรอกเบอร์ สี่พัน ครับเน้นแบบจบๆนะครับเน้นแบบจบๆนะครับขอ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ครับแถมสาย พี อี ให้ด้วยหนึ่งม้วนเหมือนกันเลยนะครับเรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานทันทีนะครับก็อัปเดตให้เร็วๆครับเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อคัน jig ไปบอกว่าพี่ช่วยหารอกมา match ให้ผมหน่อยนะผมไม่มีรอก match เลยนะมาก็จัดให้แล้วสวยๆเลยนะครับสวยมากชุดนี้แล้วก็ใช้งานได้จริงครับเรียกได้ว่าเอาไปยืนเทียบกับชุดเป็นหมื่นเนี่ยไม่อายใครแน่นอนนะครับชุดเบอร์ สามพัน ครับสองห้าเก้าศูนย์ ครับส่วนชุดเบอร์ สี่พัน สองหกเก้าศูนย์ เท่านั้นครับ ตัวนี้จะเป็นรอก Weebass Ethereum S นะครับ ตัวล่าสุดนะครับ สิบ ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็ม body สาม เอ็กซ์ นะครับ ผ้าเบรก สี่ ชั้นนะครับ spool แต่งมาพร้อมกับซีลกันน้ำทุกจุดนะครับนะใส่แขนแต่งระบบเกลียวมาให้ และเข้าคู่กับคันสีดำเงิน โอ้โห มันเกิดมาคู่กันจริงๆครับ นี่มันเกิดมาคู่กันจริงๆนะครับอ่าโอเค ทักเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท แปดสิบห้า นะครับผม อย่าลืมเลือก weight กับเลือกรอกให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าช้าหมดอดนะครับ